ศรรามไม่แฮปปี้ ติ๊กทำอะไรสิ้นเปลือง เก็บเงินไว้ให้ลูกดีกว่า ถูกจับจ้องทุกการกระทำสำหรับเรื่องราวของอดีตสามีภรรยาหนุ่มศรรามและติ๊กกนิษฐรินทร์วันก่อน ที่สาวติ๊กนำดอกกุหลาบสีส้มไปผูกไว้ที่หน้าบ้านของอดีตสามี ก่อนจะพบว่ามีคนเก็บมาวางไว้ในบ้าน กระทั่งเมื่อช่วงวันที่ 21 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา สาวติ๊กมีโอกาสได้เจอหน้าลูกสาว เจ้าตัวก็ได้โพสต์คลิปแม่ลูกเล่นกัน และมีการโปรยดอกกุหลาบสีส้มเต็มพื้นห้อง เกี่ยวกับเรื่องนี้พระเอกในตำนานเปิดใจผ่านทางรายการคุยแซ่บโชว์ว่า ดอกกุหลาบสีส้มคุณติ๊กนำมาให้ลูกสาว ตนไม่ทราบมาก่อน และไม่เห็นรูป เพราะไม่ได้ฟอลโล่ไอจีอีกฝ่าย ซึ่งวันนั้นตนไปทำงาน กลับมาก็เห็นดอกไม้วางอยู่ในบ้านแล้ว แม่บ้านเก็บเข้ามา ก่อนจะเล่าต่อว่าเมื่อวันอาทิตย์ คุณติ๊กมาเจอลูกที่ร้านอาหารประจำ ก็ได้นำดอกกุหลาบมาโปรยเต็มทั้งชั้น PK พิธีกรสังเกตว่าน้ำเสียงของหนุ่มศรรามไม่ค่อยแฮปปี้เท่าไหร่ เจ้าตัวจึงเผยต่อว่าตนอยากให้ลองมองคิดกลับกัน อยากให้อีกฝ่ายเปลี่ยนมุมมอง เพราะตนมองว่าสิ่งที่คุณติ๊กทำนั้นมันเป็นการสิ้นเปลือง แทนที่จะเก็บหอมรอมริบให้วีจิในวันข้างหน้าฝากบัญชีเอาไว้ น่าจะเหมาะสมมากกว่า ขอขอบคุณข้อมูลจาก teenee.com